สวัสดีครับนะครับมาพบกับผมพัณวา ชวริจณ์นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะก็เตรียมตัวออกไปจังหวัดสระบุรีวันนี้มีอะไรเด็ดๆที่สระบุรีนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันครับ
ตอนนี้ก็เราก็อยู่บนมอเตอร์เวย์นะฮะที่กำลังจะตัดออกถนนมิตรภาพนะครับ เพื่อ ไปสู่จังหวัดสระบุรีนะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงเราถึงนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะบอกว่าวันนี้เราไปสระบุรีทำอะไรบ้างนะฮะไปด้วยวัตถุประสงค์อะไรเนี่ยก็พี่น้องออกจากบ้านนะฮะอย่าลืมนะฮะสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันยุคโควิดนะก็คือ1ก็คือแมสกับ2ก็คือเจลแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์นะครับซึ่งพกติดตัวตลอดนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเองแล้วก็อย่าลืม ฉีดวัคซีนนะครับทีนี้ในประเด็นที่ไปสระบุรีเนี่ยครั้งนี้เราจะไปที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับไปที่โรงงานปุ๋ย แถวพระพุทธบาทซึ่งเป็นโรงงานที่พันวาเองก็เป็นกรรมการบริหารอยู่โรงงานนี้ด้วยแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า มันมีพี่น้องเนี่ยทั้ง หลากหลายเนี่ยถามพันวามาเยอะในเรื่องของความรู้ด้านการเกษตรอยากให้ สร้างวิดีโอออกมาสักวิดีโอหนึ่งในเรื่องของการ ให้ความรู้ด้านการเกษตร ก็เลยนึกถึงบุคคลท่านหนึ่งฮะท่านจบแค่ป .6 นะแต่เป็นป .6 พันล้านนะฮะเป็นป .6 พันล้านแล้วก็อยู่ในวงการเกษตรเนี่ยไม่ต่ำกว่า30 กว่าปีแล้วแล้วก็ท่านเองก็เป็นประธานของโรงงานปุ๋ยที่พันวากำลังจะพาทุกท่านไปเจอนะฮะวันนี้พี่น้องทุกท่านนะฮะแล้วก็ผ่านทางของรายการมุสลิมไอดอลด้วยนะครับก็จะได้ รับรู้ข้อมูลดีๆอีกแง่มุมหนึ่งนะฮะในเรื่องของความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจรนะฮะเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงเจอกันนะฮะขอขับรถก่อนแป๊บหนึ่งอันตราย โอเคนะครับแล้วก็มาถึงโรงงาน ครับสวัสดีครับ โดยบังเอิญนี่ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวทักทายแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาแนะนำกัน นะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับตอนนี้ก็นี่พี่น้องฮะเป็นทางการนะครับตอนนี้ผมมาเจอกับท่านประธานโรงงานตัวจริงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็เหมือนเป็นเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งของผมนะฮะตอนนี้ท่านเองก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจปุ๋ยผมคิดว่าไม่ใช่ร้อยล้านนะฮะแต่ว่าเป็นพันล้านแต่วันนี้เรามีธีม ง่ายๆนะจากที่พี่น้องสอบถามขอความรู้เรื่องปุ๋ยมาผมก็เลยต้องมาเจอตัวจริงเสียงจริงนะฮะ ผมเรียกท่านว่าบอสนกนะครับบอสนกหรือว่าท่านกฤษชนกตันทเสรณีวัฒน์นะฮะประธานบริหารนะประธานกรรมการบริหารเครือของภาคภูมิกรุ๊ป ท่านทำธุรกิจพวกนี้มา 20-30 ปีนะฮะอย่างแรกเลยผมถามสั้นๆง่ายๆดินเนี่ยในประเทศไทยมันเป็นยังไงบ้างองค์ประกอบของดินเป็นยังไงบ้างครับ
โดย เราพูดถึงในแง่ของดินนะ
ครับ
โดยทั่วไปแล้วดินบ้านเราเนี่ยนะครับจะเสื่อมสภาพ
อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ดินที่เป็นปกติหรือดินเป็นกลางเนี่ยค่อนข้างจะน้อย ดินที่มีประโยชน์ในด้านการเกษตรหรือดินที่เหมาะสมกับการทำการเกษตรจะดินเขาเรียกว่าดินกลาง ค่า pH จะอยู่ประมาณ 7ถ้ามากกว่า7ไปเนี่ยเราเรียกว่าดินเป็นด่าง นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า7ลงมาเนี่ยเราจะเรียกว่าดินหมายถึงดินเป็นกรดมากขึ้นดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับ
อ๋อ
ถ้าดินไม่ดีเนี่ยนะฮะเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปต่างๆเนี่ยดินมันตึงไว้หมดเลย มันก็ไม่สามารถดูดซึมอาหารจากธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมไปใช้ได้เต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
หากเราต้องการ ให้พืชได้รับอาหารเต็มที่เราควรจะปรับปรุงดินให้เหมาะสม
ครับ
นะครับตรงนี้
อืม ดินเนี่ย ที่ผมดูสรุปจากท่านตะกี้เนี่ยก็คือมีสามประเภท
ใช่ครับ
ดินเป็นกรด
ครับ
ดินเป็นด่าง
ใช่ครับ
และดินเป็นด่างไอ้เป็นกลาง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ดินกรดมันเป็นยังไง
ดินกรดก็เป็นดินที่เขาเรียกว่าดินที่มีค่าความเป็นกลางน้อยแล้วมันเป็นกรดแล้วก็ดินเปรี้ยวพวกนี้นะฮะค่า pH จะต่ำลงเรื่อยๆนั่นหมายถึงสารเคมีสารพิษ หรือเชื้อราค่อนข้างเยอะการตึงตัวการไม่ปลดปล่อยดินเนี่ยนะครับ มันจะทำให้การเพาะปลูกยาก
อ๋อ
การแตกรากการซึมการขยายรากก็น้อยตรงนี้ ถ้าดินมีสารเคมีสารพิษมากขึ้น
ครับ
จากการที่เราใส่สารเคมีต่างๆไปเนี่ย มันจะเกิดแบคทีเรียพอรากยาวออกมามันก็จะทำให้รากของพืชคือรากฝอยเปื่อยเน่านะครับเสียไป ถ้าเรานี้เราจะปรับปรุงดินเราก็จะต้องใช้กลุ่มประเภทสารปรับปรุงดินเอามาปรับปรุงดินจะใช้อินทรีย์นะครับการปรับปรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์มันจะได้น้อยมากนะครับเนื่องจากค่าอินทรีย์ไม่มีด่าง
อืม อืม ครับ
การปรับกรดก็ต้องใช้ด่างอย่างเดียวแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปปรับปรุงดินเนี่ยนะครับเหมือนเราให้อาหารพืช
ครับ อืม ครับ
นะครับ
อืม
เกษตรกรบอกว่าเอ๊ะทำไมใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยทำไมดินยังเสียอยู่เหมือนเดิมเพราะค่า pH ของปุ๋ยเนี่ย
อืม
นะครับมันส่วนหนึ่งแต่ค่า
ครับ
pH ของสารปรับปรุงดินมันอีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
ฉะนั้นมันจะต้องใช้การปรับปรุงดินด้วยด่างจากสารปรับปรุงดินเช่นกลุ่มโดโลไมต์ซีโอไลท์ปูนมาร์ปูนขาวพวกนี้
ครับ
เพื่อมาปรับปรุงดิน
ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยต้องใช้ด่างเป็นตัวจัดการ
ใช่ใช่ใช่
ว่านั่นเหรอ
ถูกต้อง
แล้วดินเป็นด่างล่ะ
ก็ใช้กรดแก้
ก็ใช้กรดแก้กรดนี่ก็ใช้ตัวไหนแก้
คือตัวไหนก็ได้ที่เป็นกรดเนี่ย
โอ้
ใช่ครับแล้วก็ตัวด่างก็ให้กลุ่มด่างกลุ่มด่างมีอยู่ที่ไหนบ้างก็กลุ่มสารปรับปรุงดิน
อ๋อประเทศไทยเนี่ยดินประเภทไหน
ครับกลุ่ม ดินประเทศไทยบ้านเราส่วนใหญ่จะดินเป็นกรดซะมากกว่า ดินเป็นด่าง
กรดมากกว่าด่าง
ครับดินเป็นด่างน้อยแทบไม่มีเลย
ตามประสบการณ์ของท่านเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มีดินดีๆเหลือบ้างไหม
ก็น้อยครับน้อยนะฮะเราจะสำรวจหรือเช็คได้นะฮะสอบถามได้จากข้อมูลหลักเลยคือกรมพัฒนาที่ดิน
อืม
นะครับวันนี้กรมพัฒนาที่ดินก็ได้หาสารปรับปรุงดินประเภทกลุ่มโดโลไมต์ซีโอไลท์นะครับ
กับ
เอาไปแจกชาวบ้านแต่บางทีชาวบ้านเห็นการเอาไปแจกก็คิดว่าไม่เกิดประโยชน์ไม่เอาไปใช้
กับ กับ
บางคนก็เอาไปถมคันนาบางคนก็เอาไปถมใต้ถุนบ้าน
ก็คือชาวบ้านไม่มีความรู้ว่าถ้าเกิด
มีความรู้แต่เขาไม่ค่อยใช้
อ๋อ
ครับแต่หารู้ไม่ว่า
ครับ
วันนี้ดินของเขาเนี่ยมันเสื่อมสภาพไปแล้วมันเสียไปแล้ว
อืม
เหมือนเราอ่ะเราป่วยถ้าเราไม่แก้ไขไม่กินยามันก็ไม่หาย
ท่านทราบสภาพแต่ว่าแต่ละภาคไหม อย่างเอาสมมติว่าภาคใต้เนี่ย
เราอย่าไปมองแบบนั้น
ไม่ได้เลย
เรามองโดยรวมส่วนใหญ่เสีย
อ๋อ รวมทั้งประเทศ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรด
ครับมอง ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นกรดดูจากการวัดค่าของดินในตามสวนต่างๆที่เอามา เทสส่วนใหญ่จะเป็นกรดค่อนข้างเยอะ
อ๋อนะฮะ นี่ก็เรื่องดินผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยดินเนี่ย ผมว่าสำคัญที่สุดแล้วในการปลูกพืช
จำเป็น
มันเริ่มต้นจากดิน
มันจำเป็นมันจำเป็น
พืชจะดีหรือไม่ดีมันเริ่มต้นจากดิน
มันจำเป็นถ้าดินมันไม่ปลดปล่อย สารอาหารต่างๆมันก็เคลื่อนตัวเคลื่อนย้ายยาก
อืม
สำคัญที่สุดคือ ระบบรากมันทำหน้าที่ได้ลำบาก แล้วการแตกรากมันก็ได้น้อย วันนี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เกิดเชื้อราวันนี้ใส่สารเคมีมันเกิดแบคทีเรีย
อ๋อ อืม
นะครับตรงนี้
กระชับสั้นๆเข้าใจง่ายๆนะ
ใช่ ครับถ้าวันนี้เราต้องการ ให้พืชได้รับอาหารเหมือนเราท้องอืด
กับ
ถ้าเราท้องอืดเนี่ยการกินอาหารมันก็เบื่ออยากไม่อยากกิน
อืม
ถูกไหมฮะเหมือนกันถ้าวันนี้เราทำให้สภาพดินดีขึ้น
อืม
ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าเกิดการเคลื่อนย้ายที่ดี การใส่ปุ๋ยก็น้อยลงเพราะมันกินไม่ได้ใส่ปุ๋ยมากขนาดไหนเหมือนเอาไปเทมันไม่กินอ่ะ มันไม่กินก็ไปใส่เยอะเหมือนร่างกายเรานะครับ
อืม
กระเพาะมันไม่ย่อยยิ่งกินเข้าไปมันก็ไม่ย่อย เกิดการเน่าเหม็นขึ้นมาเยอะ
ไอ้ดินกรดดินด่างมันปรับกันนานไหม
ก็มันมีเวลาของมันอยู่มันมีช่วงเวลาของมัน
แบบว่าเละๆเลยดินเละๆเนี่ย
อ๋อไม่ครับ เรามองแบบนี้ครับมันมีเวลาของมันอยู่ นะครับมันมีเวลาของมันอยู่มันไม่ใช่แบบร่างกายคนเรา
อืม มา
3 วัน7 วัน15 วัน
แล้วมันจะฟื้น
มันใช้ระยะเวลาเป็นช่วงของมันนะมันค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น
ถ้าเกษตรกรทำแบบ ปรับปรุงแบบเข้าใจ
ใช่ครับต่อเนื่องทำต่อเนื่องอย่าไป
แต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่เข้าใจ
ต้องใส่ต่อเนื่องถ้าเราไม่ใส่ต่อเนื่องเนี่ยใส่ปุ๊บปั๊บแล้วไปรอมัน
อ๋อ
ก็คือทำให้ต่อเนื่อง
ใช่ครับบางที
คืออย่าทำแล้วหยุดอย่าทำแล้วหยุดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับควรจะทำต่อเนื่องบางทีไปใส่ตรงนี้เนี่ยใส่ต้นเนี้ยอีก3-4ต้นไม่ใส่เอ้าทำไมมันไม่หายแล้วก็ใส่ไม่หมดไงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเมื่อใส่แล้วก็ใส่ต่อเนื่องไป3
เออใช่
เดือนใส่ครั้ง3 เดือนใส่ครั้ง
อืม
ครับ
ตอนเนี้ยผมโอเคเริ่มเข้าใจเรื่องการจัดการดินแล้ว
ครับ
แบบสั้นๆกระชับง่ายๆเพราะว่าท่านพูดได้ตรงจุดผมจะปลูกพืชแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วพืชมันต้องการอะไรอะ
พืชมันก็ต้องการ
มันกินเนี่ยอะไรยังไงมันกินเป็นที่ผม ทราบมากินน้ำเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเท่านี้
ครับ วันนี้เรามาดูวัฏจักรของพืชโตจนตายมันกินอะไรบ้างหนึ่ง
ครับ โตจนตาย
มันดูดอากาศหรือกินอากาศเข้าไป 25% สองมันกินน้ำเข้าไป
25% อากาศ
25% สาม
น้ำ 25
มันกิน อินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ย 5% ส่วนที่เหลือมันจะกินสารอาหารธาตุอาหารนะครับ 45%
อืม ครับ
นั่นคือวัฏจักรของพืชกินลักษณะแบบนี้
ครับ ครับ
นะครับมันไม่ได้หมายถึงกินปุ๋ย 100%
ครับ
มันจะมีน้ำมีอากาศ ปุ๋ยมันกิน 5% นะมัน
อืม เอ้าแล้วผมก็ใส่แต่ปุ๋ยทุกวันนะฮะ
ครับก็ใส่ไปมันก็กิน 5% คุณจะไปใส่เยอะแค่ไหนมันก็กิน 5%
ไม่ถ้าผมใส่ปุ๋ยทุกวันเนี่ยก็
ครับ
มันยังไม่ครบใช่ไหม
ยังไม่ครบครับมันต้องพืช
พืชแสดงว่าพืชยังกินไม่ครบ
นี่วัฏจักรของมันมันกินแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดถึง เรื่องของอาหารพืชอาหารพืชก็มีอาหารหลักเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจากปุ๋ยเคมีจากปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
จากปุ๋ยชีวภาพอันนี้เขาเรียกว่าหลักของพืชไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม
ครับ ครับ ครับ
ไนโตรเจนก็ทำหน้าที่มีรากมีต้นมีใบนี่เห็นไหม
อืม
กระบวนการเขาเรียกว่าการทำการเร่งการเจริญเติบโต
อืม
พอช่วงที่มันจะติดดอกออกผลนะฮะ ฟอสฟอรัสมันก็จะมาทำหน้าที่
อืม
นะครับติดช่อติดดอกติดใบ ติดผลพวกนี้นะครับ
ครับ
ต่อไป เมื่อพืชมันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะต้องใช้โพแทสเซียมซึ่งมันเป็นตัวเร่งการจะเร่งผลผลิต นะครับนี่ก็คือ3ช่วงที่พืชต้องใช้
อืม อันเนี้ยเราหน้าอุ่นไว้ก่อน
ต่อมา พืชมันจะกินอะไรเพิ่มเติมพืชมันจะกินธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
อืม
ถ้าวันนี้พืชกินหลักอย่างเดียวเนี่ยนะครับพืชก็จะไม่สมบูรณ์
ครับ
นะมันจะเกิดการไม่สมบูรณ์เช่นใบหงิกใบงอใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วงดอกหล่นผลแตก รสชาติไม่ดีขั้วไม่เหนียวบิดบ้างเบี้ยวบ้างไม่ใหญ่ไม่ยาวไม่ดกไม่หวานไม่มันมาไม่ตรงตามฤดูกาล
นี่คำนี้ผมท่องอยู่นานแล้วนะท่องได้ไม่เหมือนเลย
นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พืชขาดเขาเรียกว่าขาดธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมเหมือนผมอ่ะเหมือนคุณพันวาเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้ตื่นมากินข้าวเหนียวข้าวเจ้าขนมปังขนมจีนโรตี
ครับ
ถ้าเรากินอยู่แบบนี้ทั้งหมดมันคือแป้ง
อืม
ถ้าวันนี้ร่างกายเรารับแต่แป้งอย่างเดียวอวัยวะเราเป็นไงฮะตับไตไส้พุงเลือดลมหัวใจความดันผิวพรรณ
มันน่าจะมีอะไรพังสักส่วน
มันไม่พังครับมันไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์ครับเพราะวันนี้เราไม่กินหมูเห็ดเป็ดไก่ผลไม้หรือปลา
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะเหมือนพืชอ่ะพืชกินหลักอย่างเดียวพืชไม่มีรองไม่มีเสริม
ครับ
ไม่มีแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กทองแดงแมงกานีสซิลิคอนกำมะถันโบรอนสังกะสีอลูมิเนียมคลอรีนคือไม่กินเลย
ครับ
ถ้าไม่กินเลยใบหงิกใบงอใบไหม้ใบเหลืองลูกร่วงดอกหล่นมันก็เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับฉะนั้นพืชเนี่ย พืชเนี่ยจะต้องกินธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมไม่ใช่กินอาหารเสริมนะ
อืม
ไม่ใช่กินอาหารเสริม
ครับ
เราไม่ได้เรียกว่าอาหารเสริมเราเรียกว่าธาตุอาหาร
นั่นแหละที่ผมสับสนคนส่วนใหญ่ไปเรียกว่าอาหารเสริมกัน
นะครับ อาหารเสริมนี่ก็เช่นอาหารเสริมเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มฮอร์โมน
อ๋อ
เช่นอะมิโนโปรตีนสาหร่ายไคโตสอันนี้เสริมอันนี้เขาเรียกอาหารเสริม
ครับ
แต่ถ้าธาตุเสริมธาตุรองและธาตุเสริมเนี่ย
อืม ครับ
มันอยู่ในธาตุสามธาตุที่พืชต้องการ
อืม
ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมส่วนอาหารเสริม หรือเขาเรียกว่ากลุ่มฮอร์โมนเนี่ยอันนี้ต่างหากแยกออกไปต่าง
ครับ ครับ
คนละอย่าง
ผมเป็นชาวบ้านเนี่ยฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตรเนี่ย
ครับ ครับ
ถามลึกไปใต้ดินเนี่ยไอ้รากไหนที่มันกินปุ๋ย
รากฝอย
รากฝอย
ครับรากแก้วมันก็จะเป็นตัวดึงที่เขาเรียกว่ายึดลำต้นไม่ให้มันล้มเอียงเวลาลมมาแรงๆรากแขนงก็คือตัวยึดเหมือนเรา
มันเหมือนเสาเข็มหลัก
กางร่ม
ครับ
ยึดซ้ายยึดขวาไม่ให้มันโอนเอียงใช่ไหมฮะส่วนรากฝอยนะครับรากฝอยก็ตัวปากพืช
ครับ อืม
ดูดซึมมาสารอาหาร นะครับเข้าไปทางราก นะครับถ้ามันกินทางรากไม่ทันก็ฉีดไปทางใบมันก็กินทางใบได้อีกทาง
แสดงว่าพืชเนี่ยกินอาหารได้สองทาง
ได้สองทาง
ก็คือทางใบ
ใช่ครับ
กับทางราก
ถูกต้อง
ไอ้ทางรากเนี่ยผมคิดว่าคนไทยนี่น่า จะชินกันอยู่แล้ว
ก็
เพราะติดกับการหว่านปุ๋ยถูกไหม
เป็นเรื่องปกติถึงไม่หว่านมันก็กินทางรากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เพราะว่ายังไงมันก็กินทางราก100%แต่การกิน ทางใบเนี่ย มันเป็นการเขาเรียกว่าช่วย
ครับ
เร่งให้มันกินได้ไวขึ้น นะครับเช่นกรณี เราใส่ปุ๋ยไปเนี่ยถ้าเราหว่านดินมันก็จะกินรากแต่ถ้าเราพ่นไปทางใบเนี่ยนะครับ
ครับ
ปากใบก็จะอยู่ใต้ใบมันก็จะทำให้
ก็อยู่อย่างนี้แต่ปากใบอยู่ล่าง
ใช่ครับใช่ครับมันก็จะกินอาหาร ถ้าเราใส่ไปทางดินเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาเคลื่อนย้ายของมันถ้าวันนี้ดินปกติมันก็จะเคลื่อนย้ายนะฮะไปรากไปต้นไปกิ่งไปก้านไปใบใช้เวลายาวนานเหมือนกัน20กว่าวัน21วัน
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราพ่นฉีดทางใบมันกินภายใน24ชั่วโมง เนี่ยนี่ก็คือเหมือนเรากินยาเนี่ย กินยาแก้ปวดแก้ไข้แก้อักเสบนะฮะ 5-6 เม็ด
อ๋อ อ่า
กินเข้าไปนะมันยังไม่ทำงานนะ
ใช่
กว่ากระเพาะมันจะบีบรัดย่อยนะกว่ามันจะแตกตัวเป็นโมเลกุลเล็กๆกว่ามันจะซึมออกจากกระเพาะไปกระแสเลือดแล้วก็ไปบริเวณที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม อืม
มันก็ต้องใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงว่าไป
อืม
เหมือนกันวันนี้ใส่ปุ๋ยไปเม็ดปุ๋ยมันยังไม่ขึ้นถึงใบเลยนะครับมันต้องละลายละลายเสร็จถ้าดินตึงมันไม่ไปละ
ครับ ครับ
ถ้าดินปลดปล่อยได้รากฝอยเยอะดูดซึมไปมันก็ไปต้น ไปกิ่ง
อืม
ไปก้าน
ครับ
ไปใบถึงจะปรุงอาหารเริ่ม
อืม อ๋อ
อะไรนะครับ
เอ๊ะใบเนี่ยมันกินปุ๋ยได้ตอนไหนอะ
ก็ตอนทุกช่วงครับ กินได้ทุกช่วงที่เราพ่นฉีด
เอาในทฤษฎีที่เขาบอกว่าฉีดตอนปากใบมันจะเปิดตอนนั้นตอนนี้มันเป็นไง
อ๋อไม่ มันกินได้เลยครับ
มันกินได้เลย
กินได้เลยครับ
มันไม่มีเวลาปักบงปักใบแสดงว่าเกษตรกรที่ไป
มันก็มีของมันมันก็มีของมันเหมือนเราอ่ะเหมือนเราจะกินยาน้ำถูกไหมเราจะกินยาน้ำเนี่ยเราจะกินเวลาเช้ากลางวันเย็น
ครับ อ่า ครับ
นะฮะกินเช้าก็ได้กลางวันก็ได้เย็นก็ได้
อืม
ตามอาการตามอาการ
ตามอาการใช่ไหม
ตามอาการแต่ถ้าเราฉีดยาเข้าไปเนี่ยนะครับเราไม่ต้องกินไงมัน
อืม
จะย่นเวลาเข้าสู่กระแสเลือดทำงานทันที
อ๋อ อันนี้ก็ในเรื่องของความรู้ของพืช
ใช่ครับ
ของพืชทั้งหมด
ใช่ครับ
ประเทศไทยตอนนี้ เรื่องของการปลูกพืชเนี่ยอะไรที่เป็น number one
ก็มันก็วนเวียนกัน
วนเวียนกัน
วนเวียนกัน
นะครับ
นะฮะมันอยู่ที่ว่าในช่วงนี้นะครับอะไรราคาแพงคนก็หันมานิยม
<laughs>
พอนิยมพร้อมกันก็ถูก
ข้อมันเยอะเกิน
ถูกก็วันนี้เขาปลูกเช่นปลูกองุ่น องุ่นโอ้โหราคาดีมาก 200 300 400 500นะฮะตอนนี้ก็มาเปลี่ยนจากปลูกข้าวโพดก็มาปลูกไร่องุ่นก็ต้องดูสภาพของดินด้วยนะครับมันปลูกได้หรือไม่ได้
ก็แห่กันไปปลูกองุ่น อ่า อ่า แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันอีก
ภูมิอากาศของการปลูกพืชแต่ละอย่างมันก็ต่างกันไป
อื
นะครับตอนนี้คนก็นิยมถ้าปลูกพร้อมกัน
ม
ราคามันก็ตกต่ำถ้าคนไหนมีน้อยปลูกน้อยออกก่อนฤดูกาล
อ่าใช่ ครับ
หรือเก็บหลังฤดูกาล
อืม
ก็จะมีราคา
อ๋อครับ
นั่นก็คือเป็นข้อมูล
อืม
ทั่วๆไป
นี่คร่าวๆนะตะกี้เรามาเรื่องอะไรนะเรื่องดินใช่ไหมฮะพอมาเรื่องดินก็เรื่องพืช
ครับ
หลังจากนี้นะฮะผมว่าเป็นไฮไลท์นะฮะ ซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่อย่าว่าเกษตรกรนะครับคนที่ปลูกพืชอยู่ในบ้านตัวเองหรืออะไรตัวเองเนี่ยก็เรียกว่าประเภทของปุ๋ยที่จะไปใช้
ครับ
จริงๆท่านเกริ่นมาบ้างแล้วล่ะแต่ทีนี้เนี่ยท่านลองสรุปในรวมภาพรวมของมันว่าไอ้ปุ๋ยที่แท้จริงไอ้คำว่าปุ๋ยเนี่ย ที่คนเขาเรียกติดปากกันเนี่ยคำว่าปุ๋ยเนี่ยมันมีกี่อย่างกันแน่
ปุ๋ยก็มี3ชนิดนะปุ๋ยเคมีอินทรีย์ชีวภาพ
เคมีอินทรีย์ชีวภาพ
ชีวภาพครับ อะไรมันก็คืออาหารพืชเท่านั้นมันคือใช่มันคืออาหารพืช
คืออาหารพืช นะครับ
แต่การแต่การแต่เขาเรียกว่าวัสดุวัตถุดิบก็ต่างกันไป
ถ้าเท่าที่ผมรู้คือเคมีก็คือ NPK
ใช่ครับ
แล้วชีวภาพนะ
ก็ NPK
ก็ NPK
ใช่ครับ
แล้วอีกตัวนึงอินทรีย์
อินทรีย์ ก็ NPK
มันเอามันไอมันทำมาจากอะไรเนี่ยแต่ละอย่าง
ก็วัตถุดิบต่างกันนะเคมีถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็สารเคมีทั่วไป
สารเคมีสังเคราะห์
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์กากน้ำตาลชานอ้อยซิลิเค้กมันก็สร้างขึ้นมาเพื่อเกิด N P และ K
อืม
ในส่วนของจุลินทรีย์มันก็ NPK
กับ
ก็ไม่ต่างกันคุณกินข้าวเหนียว ก็แป้งข้าวเจ้าก็แป้งขนมปังก็แป้งโรตีก็แป้งนมจีนก็แป้ง
กับ
เห็นไหม มันก็ต่างกันนะแต่มันคือแป้งนะ
อืม อืม
ถูกไหมฮะ แต่เพียงแต่วัตถุดิบต่างกันถ้าวันนี้เราทำจากสารสังเคราะห์หรือสารเคมี
อืม
สารตกค้างมันก็จะเป็นเคมี
อืมตกค้างบนดินอะนะ
ถ้าเป็นเคมีตกค้างบนดินก็เกิดแบคทีเรีย ถ้าคุณเอาอินทรีย์วัตถุมันก็ย่อยๆสลายได้เร็วถูกไหมแต่สิ่งที่มันย่อยไม่ได้หรือมันเกิดตามมาก็คือเชื้อรา
ครับ อืมก็มีปัญหาอีก
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
แล้วแร่ธาตุ
ตัวแร่ธาตุ
รู้สึกมันเยอะเหลือเกินกี่แร่นะ17หรือ16อะไรเนี่ย
ตัว ธาตุอาหารเนี่ยนะครับตัวธาตุอาหารก็ทำมาจากตัวกลุ่มก็เรียกว่ากลุ่มแร่ จากแร่เฟอร์ไลท์สเมทไทต์มอลมิโลไนท์แร่พัมบิกกลุ่มแร่เหล่านี้นะฮะ เมื่อได้นำมาใช้ทางการเกษตรมันก็คือกลุ่มแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กทองแดงแมงกานีสซิลิคอนกำมะถันโบรอนสังกะสีอลูมิเนียมก็ขึ้นอยู่ที่แร่แต่ละตัว
อืม
มีอะไรอยู่ในนั้น
ครับ
มันก็เอามาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ไอประโยชน์ทางการเกษตรเนี่ยนะฮะพืชขาดอะไรก็เอาไปใช้
ก็ไปเติม
แล้วมันก็จะแก้ปัญหานั้นต่างๆนั้นได้
อ๋อ เอางี้ไหนๆก็มาที่โรงงานแล้ว
ครับ
อยากให้ท่านเนี่ยผมเห็นเนี่ยประเภทของแร่ประเภทของปุ๋ยประเภทของเม็ดปุ๋ยเต็มโรงงานไปหมดเลยนะ
ครับครับ
เดี๋ยวอยากให้ท่านเนี่ยได้พาทัวร์ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูประเภทปุ๋ยกันต่อนะฮะ อันนี้ประเภทอินทรีย์นะฮะ
ครับ เราก็ทำออกมานะฮะสำเร็จรูปก็ทำไม่
เนี่ยในวิดีโอนะฮะถ้าท่านเห็นหินแบบนี้นะไม่ใช่หินปกตินะครับนี่เป็นหินแร่นะฮะจะได้มีความรู้
ครับ
และประเภทอื่นๆมีไหมประเภทอื่นๆ
นะครับ เสร็จแล้วเรา
ท่านพาทัวร์เลยพาทัวร์ อาจารย์กฤษชนกนะฮะ ประธานบริหารกรรมการบริหารบริษัทในเครือธุรกิจภาคภูมิผมเรียกว่าในเครือดีกว่า
ครับ
ที่ให้เกียรติน้องๆนะฮะวันนี้ได้มาถ่ายทำแล้วก็ในเรื่องของการให้ความรู้พี่น้องนะฮะในที่ทุกท่านที่ดูวิดีโอเราอยู่นะครับก็วันนี้ก็ถือโอกาสลากับท่านไว้นะตรงที่นี้ก่อนเลยนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ